3, 2, 1, go.
โอเคครับผมวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับวันนี้เดี๋ยวพาไป ช่วยลูกค้านิดนึงนะครับสายด่วนมานะครับคือ บอกว่า ขับไปแล้วนะครับ ปิดไม่ได้เลยนะครับรถปิดแบบวูบไปเลยนะครับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับว่าเป็นอะไร ก็ส่งช่างเหลี่ยมไปประจำการแล้วนะครับรออยู่ที่ลูกค้านะครับ ก็คือไม่ไกลมากนะครับคนนี้อยู่ใกล้ๆครับ โทรมาปุ๊บเราก็ด่วนเลย จากสันนิษฐานจากที่เล่าเนาะผมว่าน่าจะ น้ำมันหมดนะครับเดี๋ยว ยังไงช่างเหลี่ยมเช็คลูกค้ายัง
เอาจนได้เหรอ ถ่ายคลิปจนได้เลย
ช่างเหลี่ยมมาแล้วนี่เจ้าของรถนะครับ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
น้อง อาการเป็นไงบ้าง
ปวดหัวกระสับกระส่าย
เดี๋ยวถามดีๆตอนแรกเป็นยังไง
หมายถึงอาการรถ
ใช่ไม่ใช่อาการหนูนะอาการรถ <laughs> เป็นไงบ้างตอนแรกสตาร์ทไม่ติดนะ
หนูก็โทรหา ใช่ค่ะ
ไปจอดอยู่เซ็นทรัลมันสตาร์ทเป็นยังไงมันเสียงมันมีเสียงอะไรนะ
ก็ ไม่ค่ะตอนแรกก็เหมือนมันก็ติดแต่ว่าเหมือนมันติดยากกว่าปกติ
แต่เพิ่งมาเป็น
โอ้โห
ใช่
วูดเลยเด้
เนี่ย
วูดเลยเด้
อ่ะเดี๋ยวลองให้ช่างเหลี่ยมเช็คดูก่อนนะครับเบื้องต้น
วูดเลยเด้เมื่อกี้ ไล่อากาศเลยเด้เมื่อกี้
ลอง อ๋อ รถลูกค้ารักน้ำมันหมด
ครับผม น้ำมันหมดนะ
โอเค ก็
ขอบคุณค่ะเท่าไหร่คะ
ฝากทุกท่านนะครับดูแลนิดนึงเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ถามว่าไม่เกี่ยวกับเจ้าของรถหรอกคือเกมหลอก
รถสอง
เห็นเกมหลอกไหม
ใช่ปกติหนูก็ดูเกตลอดไงหนูก็เลยแบบ
เกมรถมันหลอก มันก็เลยคิดว่ายังเหลือไง ก็รถมันก็เยอะไอใช้งานนานด้วยเนาะบางทีเกมมันอาจจะเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงเนาะ
ขอบคุณมากนะคะ
รีบไปเติมน้ำมันเลยนะครับ
โอเคเพราะว่าเติมไม่นิดเดียว
โอเคค่ะ
โอเคนะครับสรุปแล้วคือน้ำมันหมดนะครับ ก็มีอะไรก็โทรหาพี่เขาเลย
ขอบคุณค่ะ
099 697 8581เบอร์ช่างเบนนะ
เอาเบอร์น้องเข้าไปได้ไหมล่ะเผื่อน้ำมันหมด
add ไลน์ได้ใช่ไหม
แม่ เอารถลงให้น้องก็หน่อยไปไหน
ไม่ add หรอกเดี๋ยวโดนแฟนเขา
ไปเติมน้ำมันก่อนเด้อเดี๋ยวมันไอ้นี่
ไม่กล้า add ไป
นี่ <laughs> ก็สรุปนะครับลูกค้าน้ำมันหมดนะครับก็อย่าลืมนะครับวันนี้ ก็ใครรถเสียใกล้ๆไกลๆนะครับลองโทรมาก็ได้นะครับเผื่อฉุกเฉินนะครับ นี่ขอบคุณช่างสุดหล่อด้วยช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับวันนี้มา standby เตรียมพร้อมเลยเนาะมีอะไรบ้างที่เตรียมมาให้ลูกค้า
แบต
แบตเตอรี่ <laughs>
เขาบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนแบต เขาบอกว่าแบตหมดเนาะ เขาแจ้งว่าแบตหมดเพิ่งเปลี่ยนแบต
โอเคนะครับ สรุปคือรถน้ำมันหมดนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็มีอะไรก็โทรมานะครับ ถ้ารถเสียฉุกเฉินนะครับ นึกถึงช่างชาโคราชแล้วกันนะครับ
นี่
เดี๋ยวผมจะไปดูให้นะครับ ใกล้ไกลไปหมดนะครับ แต่ถ้าต่างจังหวัดไม่ไปเด้อ
เออ พอดีรถผมเสียนะครับ อยู่คันนึงไปให้ผมได้ไหม
ไม่ไป
อยู่เชียงรายครับ
ไม่ไป ไม่เอานะครับ ถ้าไกลไม่เอานะ ขอแค่คนในโคราชแล้วกันนะครับ ไกลมากผมไม่ไปหรอกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe นะครับ
ตามผมด้วยนะครับช่างเหลี่ยม
เอามีเสียงแทรกด้วยนะ <laughs> ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ
Three, two, one, go.